ส่วนวันนี้เองนะครับนายศรีนิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือ จี ไอ นะครับได้แก่ปลาเม็งสุราษฎร์แก่นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและขมิ้นชันสุราษฎร์ธานีแก่คุณจิราฮิลันสาลีตัวแทนกลุ่มผู้ผลิตขมิ้นชันสุราษฎร์ธานีพร้อมทั้งลงนามข้อตกลงกับชมรมร้านอาหารสมาคมโรงแรมและท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์เพื่อให้ปลาเม็งสุราษฎร์ธานีเป็นเมนูประจำร้านอาหารและโรงแรมในจังหวัดรวมถึงยังมีการจับคู่ธุรกิจให้สินค้า จี ไอ ขมิ้นชันสุราษฎร์ธานีกับบริษัทมิตรผลวิจัยพัฒนาอ้อยและน้ำตาลและร้านสมุนไพรวังพรมสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นในระยะยาวนะครับขมิ้นชันและก็ปลาเม็งสุราษฎร์ถือว่าเป็นสินค้าสร้างมูลค่าทางการตลาดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า หกร้อยหกสิบ ล้านบาทโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะมีการเดินหน้าส่งเสริมการขึ้นทะเบียน จี ไอ อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและนำรายได้กลับสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
นายสินิตกล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะเร่งดำเนินการผลักดันนโยบายด้านการส่งเสริมสินค้า จี ไอ อย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วอาทิเร่งรัดการขึ้นทะเบียนส่งเสริมความรู้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของการคุ้มครอง จี ไอ ให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นจัดระบบควบคุมคุณภาพเพื่อรักษามาตรฐานของสินค้า จี ไอ ที่ขึ้นทะเบียนแล้วและการส่งเสริมการตลาดทั้งในและต่างประเทศเพื่อเป็นการสร้างโอกาสและยกระดับสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนสู่สินค้าระดับพรีเมียมต่อไปครับ
จี ไอ โดยลงพื้นที่ทำงานร่วมกับเกษตรกร หน่วยงานภาครัฐในส่วนภูมิภาค มหาวิทยาลัยในพื้นที่ เพื่อขึ้นทะเบียน จี ไอ ให้กับสินค้าชุมชนที่มีศักยภาพ รวมถึงสนับสนุนให้มีการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพเพื่อรักษามาตรฐานของ จี ไอ ที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ตลอดจนการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้สินค้ามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ที่มั่นคง สอดรับกับนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนให้มีความยั่งยืนมั่นคงต่อไปครับ ขอบคุณครับ